วีนอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผ่านเพิ่งผ่านมาเองนะ
เธอ ไปปีหน้าเลยเหรอ
แต่ยังแต่ยังไม่ได้ถ่ายเลยไง
เอาของปีหน้าใช่ไหม
เออ
ปียังไม่อ่ะของปีหน้าก็ได้ถ้าเป็น
เออเออเออ ผีบ้า ผีทะเล
ผีไม่รักตัวน้องเนอะ
อุ้ยเป็นผีเหนือเจ้าเออ
เออ
ไอผีอะไรผีเดียวนั้นเหรอ
อ่าเป็นผีอะไรเป็นผีอะไร ได้มาแมนยู
คุณจะดูดเลือดฉันเหรอ
เออ
ดูขนาดเลย
คุณจะดูทำไมคนอย่างนี้วะ
ยุนยุนไม่ได้เหมือนกันนะมันยู
เออ
รักรักรัก
มันยูถ้าถ้าถ้าพี่ยุ่นเขาเป็น
เป็นผีตัวไหนดี
เออ แล้วเป็นผีตัวไหนดี
ผีปอบ
ผีบ้า แล้วแต่ว่าแบบธีมอะไร เออ
เออ
ผมอยากอยากออกไปถ่ายข้างนอกครับเอาดออยากจะแบบว่าไปเดินเล่นแบบสวนสาธารณะอะไร
อืม อ๋อ
อ่า
ในเดือนเมษา
แล้วผู้สนุถึงน้องไปเดินที่แบบสวนสาธารณะในเดือนเมษาจะเป็นโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะ
เออ ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังรวมถึงแบบโอกาสครั้งหน้าถ้าเกิดขึ้นก็อยากจะแบบถ่ายทำแบบนี้ประมาณนี้
ค่ะ อืม
มีอยู่ด้วยนะครับผมก็ขอให้งานออกมาปังๆนะครับผมแล้วก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับมียูนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่มีพวกเราในงาน
ครับ อืม นี่ต้นศรัญญ์ค่ะ ยังไงพ่อปิดอย่างใหญ่ๆสิพ่อ
ก็ยินดีกับมียูด้วยครับ ที่เชิญพวกผมมาเป็น Grand Opening นะฮะก็เป็นเกียรติมากที่ได้ไปเดินพรมแดงคู่กับต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้
โอ้
magazine นี้อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆทำออกมาดีๆเลยครับผม
และนี่นะคะ ยุ่นภูษณุค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแมนยูด้วยค่ะ
ที่สุดนะขอบคุณด้วยนะคะ เอาล่ะเอาล่ะนะฮะตรงนี้เลยต้องขอบคุณมากๆเลย
ค่ะพี่โต
ขอบคุณน้องมิวนะคะ
โอ้โหอยากมีลูกเลยอ่ะ
ฮะหรอ
เออ
เออเอาล่ะทุกคนผ่านซีรีส์เรื่องแรกไปแล้วร้ายนักนะรักของมาเฟีย
ค่ะ อืม